Dunlopillo Print Collection ทำจากผ้า Softatex หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตด้วย Pico Technology ทำให้ผิวสัมผัสอ่อนโยนเป็นธรรมชาติเหมือนผ้าคอตตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำให้ระคายเคืองผิวสามารถระบายอากาศได้ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Dunlopillo นอกจากนี้ยังเคลือบสารป้องกันไรฝุ่น ป้องกันเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียผ่านการรับรองระดับมาตรฐานสากลและตรวจสอบเนื้อผ้าจากแลบในประเทศอังกฤษมาแล้วค่ะ สำหรับผ้าปูที่นอนดีไซน์พรีเมียมจากซินด้ารุ่นนี้มีความพิเศษตรงที่ทำจากผ้าฝ้ายบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยใช้ผ้าฝ้ายคุณภาพดีเยี่ยมที่นำเข้าจากยุโรปและทอเนื้อผ้าอย่างดีถึง ห้าร้อย เส้นด้ายจึงให้สัมผัสที่เงางามนุ่มนวลระบายอากาศได้ดีไม่อับชื้น ในขณะเดียวกันก็มีความแข็งแรงทนทาน สามารถใช้งานได้ยาวนานหลายปีที่สำคัญสามารถป้องกันไรฝุ่นเชื้อราและแบคทีเรียได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นผ้าปูที่นอนที่ปลอดภัยต่อคนเป็นภูมิแพ้และโรคระบบทางเดินหายใจ ตลอดจนคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายอย่างแท้จริงค่ะ หากพูดถึง Uniqlo เทคโนโลยีอันเป็นเอกลักษณ์ขึ้นชื่อของแบรนด์นี้ก็คือ AIRism นั่นเอง เพราะมีคุณสมบัติระบายความชื้นได้ดีเยี่ยมและแห้งไว เนื้อผ้าเรียบลื่นนุ่มนวลราวกับแพรไหมเลยทีเดียว โดยใช้ Comfort Conditioning เทคโนโลยีแบบเดียวกับที่ใช้ในเสื้อผ้าเมื่อทำเป็นผ้าปูที่นอนจึงช่วยมอบสัมผัสที่เย็นสบายคลายร้อน ให้คุณหลับสนิทตลอดคืนทั้งยังป้องกันการเกิดกลิ่นอับหรือกลิ่นไม่พึงประสงค์อื่นๆได้อีกด้วย นอกจากนี้ดีไซน์ของผ้าปูที่นอนก็มีความเรียบง่ายไม่ฉูดฉาด จึงเข้ากับห้องนอนได้ทุกสไตล์เลยค่ะ ชุดผ้าปูที่นอนรุ่น Lucky Me เป็นผ้าปูที่นอนรุ่นพิเศษ Limited Edition ที่ผลิตร่วมกับหมอช้างเพื่อเสริมดวง มีสีสันสดใสให้เลือกถึง สิบสอง แบบตามราศี ใครชอบสีมงคลห้ามพลาดเลยค่ะ รุ่นนี้ผลิตจากผ้าไมโครฟิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Imported Microfill มีความละเอียด สองร้อยเก้าสิบ เส้นด้ายต่อ สิบ ตารางเซนติเมตร ทำให้ได้สัมผัสที่นุ่มลื่นนอนสบายและไร้รอยต่อ นอกจากนี้ยังมีขอบยางรัดมุมทั้งสี่ด้านช่วยให้ถอดเปลี่ยนนำไปซักสะดวกขึ้นด้วย ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่พิเศษสุดๆ อย่าง Nano Texturize ทำให้ผ้าปูที่นอนรุ่นนี้มีคุณสมบัติกันน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมช่วยป้องกันสกปรก กลิ่นไม่พึงประสงค์ เชื้อราและแบคทีเรียไม่ให้ซึมไปถึงที่นอนได้อีกด้วย หมดกังวลเรื่องที่นอนเหม็นอับหรือมีคราบเหลืองคราบสกปรกไปได้เลย นอกจากนี้แม้จะกันน้ำได้แต่ก็ระบายอากาศได้ดีไม่อมเหงื่อและไม่กักเก็บความร้อน ไม่ว่าจะนอนให้ห้องแอร์หรือห้องพัดลมก็รู้สึกเย็นสบาย ไม่ระคายเคืองผิวปลอดภัยต่อทั้งผู้มีผิวบอบบางแพ้ง่ายและผู้ที่เป็นภูมิแพ้ ใครเป็นสาวกอีเกียห้ามพลาดผ้าปูที่นอนผ้าทอลายต่วนสีพื้นที่ผลิตจากเส้นใยฝ้ายธรรมชาติผสมกับเส้นใยไลโอเซล เนื้อผ้ามีความหนาแน่นละเอียดเป็นมันเงาเหมือนผ้าไหม มอบสัมผัสนุ่มลื่นสบายตัวทั้งระบายความชื้นได้ดีและแห้งไวไม่ทำให้ที่นอนอับชื้น นอนแล้วไม่ระคายเคืองผิวมีขอบยางยืดใช้งานสะดวกสบายและซักด้วยเครื่องซักผ้าได้ อย่างไรก็ตามอย่าลืมวัดไซส์และความหนาที่นอนของคุณให้แน่ใจก่อนว่าจะพอดีกับผ้าปูที่นอนของอีเกียหรือไม่ด้วยนะคะ ซี พี Cotton รุ่น Oriental Collection เป็นผ้าปูที่นอนระดับโรงแรม ห้า ดาวเลยค่ะ ทำมาจากผ้าคอตตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีจำนวนเส้นด้ายมากถึง หนึ่งพัน เส้นต่อ สิบ ตารางเซนติเมตร ทออย่างละเอียดและเนื้อผ้ามีความนุ่มมาก ทอเต็มผืนไร้รอยต่อระบายอากาศได้ดีเยี่ยม ทำให้รู้สึกเย็นสบายเนื้อผ้านุ่มลื่นกันไรฝุ่นและเชื้อราได้ด้วยค่ะส่วนราคาอาจสูงไปสักนิดแต่ถ้าใครมีงบประมาณก็เลือกซื้อได้เลยค่ะ เชื่อว่าจะทำให้หลับสบายฝันดีเหมือนได้ไปพักผ่อนที่โรงแรม ห้า ดาวอย่างแน่นอน เอาใจคนรักการแต่งห้องด้วยผ้าปูที่นอน หก ฟุตจากทิวลิปที่มีให้เลือกหลากหลายเฉดสีตั้งแต่สีอ่อนไปจนถึงสีเข้ม เหมาะกับโทนห้องทุกสไตล์ไม่ว่าจะแต่งห้องแบบไหนรับรองว่าจะต้องมีสีผ้าปูที่นอนที่เข้ากันได้ดีและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณแน่นอนค่ะ ไม่เพียงแค่ความสวยงามเท่านั้น แต่ผ้าปูที่นอนรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับเนื้อผ้าที่ให้สัมผัสนุ่มนวล แถมยังมีราคาย่อมเยาดูแลทำความสะอาดง่าย สามารถซักด้วยเครื่องซักผ้าได้โดยใช้โหมดถนอมผ้า หากคุณเป็นคนขี้เบื่อและอยากเปลี่ยนบรรยากาศห้องนอนบ่อยๆ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ชุดผ้าปูที่นอนโฟลลีน่ารุ่นมิโคเทคมีโทนสีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นสีพื้นเรียบเรียบสไตล์มินิมอลอย่างสีครีมหรือสีสดใสอย่างสีฟ้าและชมพูตลอดจนผ้าปูที่นอนแบบมีลวดลายกราฟิกสวยงามหลากสีสัน คุณจึงสามารถเปลี่ยนบรรยากาศห้องนอนได้ตามใจ ในส่วนของเนื้อผ้าของผ้าปูที่นอนโฟลลีน่ารุ่นนี้ทำมาจากเส้นใยฝ้ายไมโครไฟเบอร์จำนวน สามร้อยสามสิบ เส้นด้ายต่อ สิบ ตารางเซนติเมตรทำให้มีสัมผัสที่นุ่มลื่นล้มตัวลงนอนแล้วรู้สึกผ่อนคลาย ระบายอากาศได้ดีและยังทนทานดูแลทำความสะอาดง่ายอีกด้วยค่ะ ผ้าปูที่นอนโตโต้รุ่นนี้ผลิตจากผ้าคอตตอน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผสมกับโพลีสเตอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นเส้นใยคอตตอนที่นำเข้ามาจากออสเตรเลียและทอด้วยเส้นด้าย สองร้อยสิบสาม เส้นต่อ สิบ ตารางเซนติเมตรทำให้แข็งแรง ทนทานไม่เป็นขุยสามารถดูแลรักษาได้ง่ายไม่ว่าจะซักด้วยเครื่องซักผ้าหรือซักมือ หลังซักแล้วผ้าไม่หดตัวไม่เสียรูปทรงใช้สีพิมพ์ผ้าที่มีมาตรฐานความปลอดภัย มีขอบยางยืดสามารถถอดซักได้สะดวกและจุดเด่นก็คือเป็นที่นอนไร้รอยต่อ ทำให้หลับสบายตลอดคืนสมดังสโลแกนของโตโต้ค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด